สวัสดีครับกูรูช้างนะครับวันนี้ผมอยู่หน้าโชว์รูมครับที่พอเพตานะครับ นี่เลยครับ ซึ่งเป็นที่ที่ให้เรามาลองขับคันนี้ดูก่อนครับคันนี้ก็คือ Lumin หรือน้องหน้าง่วงนั่นเอง มีขนตาแล้วด้วยกลัวน้องง่วงจัดเลยใส่ขนตามานะคันนี้น่ารักจริงๆคือจะลองขับสั้นๆดูก่อนเพราะว่าเนื่องจากคิวรถที่เป็นรถให้สื่อมวลชนยืมเนี่ยโอ้โหต่อคิวกันยาวเหยียดมากผมเลยทนไม่ไหวเห็นความน่ารักของน้องแล้วอยากลองขับจริงๆว่าเป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นรถน่ารักน่ารักสั้นๆเป็นแบบ2ประตูนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วดูดิใครง่วงกว่ากัน สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น AC ชาร์จซึ่งตัว DC ยังไม่ได้นำเข้ามานะครับตัวนี้ก็ใช้ชาร์จแบบ AC ธรรมดาแต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็มีปลั๊กฉุกเฉินด้วยก็ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทครับ เอาเริ่มต้นกันที่การท่านั่งการขับขี่ก่อนต้องบอกกันว่าเนื่องจากเขาเป็นรถประหยัดแล้วกันนะก็คือเบาะเนี่ยปรับได้แค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับทั่วไปไม่มีขึ้นลงแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะปรับไม่ได้มันจะเป็นตรงๆเลยก็จะเหงียนๆคล้ายๆรถตู้นิดๆนะ ช่วงล่างก็มีกระหยองกระแหยงบ้างแต่มีความรู้สึกว่ามันยังให้ความนุ่มนวลนะต้องยอมรับว่าฉางอันทำรถออกมาค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าในหลายๆรุ่นที่เป็นทรงแบบนี้ในหลายๆแบรนด์ไปลองขับมาแล้ว 2-3 แบรนด์ยังรู้สึกว่าช่วงล่างเขายังมีกระดกกระเดกอยู่บ้างคือตามภาษารถเล็กๆน่ารักน่ารักคล้ายๆเคคาอะไรประมาณนี้แต่คันนี้รู้สึกว่าจะโอเคและเบรกเนี่ยตึงเท้ามากแตะปุ๊บติดปั๊บเลยอาจจะต้องปรับความคุ้นเคยหน่อยเพราะว่าแตะทีเดียวหัวทิ่มเลยเดี๋ยวลองเร่งดูนะ1 2 3เร่งแบบธรรมดาเหมือนเราจะเร่งเพื่อจะเข้าเลนนอกเลนในเวลาเราวิ่งใช้งานจริง เรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆไม่แย่ไม่แย่ สำหรับรถ ประมาณนี้ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตล่ะ สมมติว่าโหมดสปอร์ตโอ้ลุยน้ำ โหมดสปอร์ตเร่งสิ โอ้มันก็จะเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะอัตราเร่งเนี่ยมันจะเร็วมาเร็วขึ้นเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ว่าแรงขึ้นนะเหมือนแตะปุ๊บมาปั๊บมากกว่า เนี่ยแตะปุ๊บมาปั๊บมา ไม่ได้ถึงกับแรงกว่าเดิม โหมด eco ถ้ากดจมๆมันก็มาดีเหมือนกันไม่ได้แย่อะไรช่วงล่าง ก็พอได้ครับแต่เราขึ้นแรงไปหน่อยขอโทษทีพอได้พอได้ ออกถนนใหญ่ดูผมลองโหมดสปอร์ตดีกว่าเพราะว่าชอบ เฮ้ยเร่งสบาย โอ้ขนตาปลิวน่ารักเดียวขนตาปลิวด้วย ดูที่ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ เฮ้ยเป็นไปเล่นไป90แล้วโอ้ข้างหน้าเบรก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  อุ้ยเบรกดีนะ เบรกดีในแบบของเขานะไม่ใช่ว่าเบรกดีกว่า blah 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 ไม่เอานะแค่เบรกดีในรถไซส์ประมาณนี้ใช้งานง่ายๆทั่วไปไม่ต้องแบบไปขยี้กับมันเยอะไม่ต้องไปเค้นกับเขาเยอะเราว่าเหมาะกับการขับขี่ในเมืองในซอยหรือระยะทาง ต่อวันไม่เกิน100ผมว่าใช้ได้ในเมืองหรือชานเมืองได้เลยเพราะว่ายังไงคุณก็ต้องมีที่ชาร์จที่บ้านหรือถ้าเกิดคุณไปชาร์จข้างนอกมันก็ไม่ได้เสียเวลามากนัก สรุปโดยรวมนะครับคันนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานในเมืองเป็นหลักก่อนแล้วก็นั่งคนหรือ2คนทุกวันไม่ได้มีคนเพิ่มหรือจะมีนานๆที่จะมีเด็กน้อยๆนั่งอยู่ข้างหลังก็ได้หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับแล้วก็ขนของได้บางส่วนไม่ได้เยอะมากเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าประเด็นคันนี้คือ เป็นรถที่เน้นความประหยัดการใช้งานในเมืองวิ่งสั้นๆระยะประมาณไม่ถึง100โลกำลังดีหรือมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็มี2รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็นชาร์จแบบ DC อย่างคันที่เห็นนี้ก็คือคันนี้ก็จะชาร์จเร็วเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปที่สามารถชาร์จตู้ DC เร็วๆได้ก็ราคา 499,000 บาทส่วนในรุ่นที่เป็นปลั๊ก AC ก็คือเสียบปลั๊กบ้านธรรมดาแต่มีอะแดปเตอร์ให้เนี่ยก็จะชาร์จช้าลงมาหน่อยนึงซึ่งเหมาะกับคนที่อยู่บ้านไม่ต้องการที่จะอะไรมากก็ชาร์จที่บ้านทิ้งคืนนึงตื่นเช้ามาก็ไฟเต็มนะครับก็ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทยังไงก็ลองไปดูครับแล้วสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมวันนี้เป็นการทดสอบแค่สั้นๆเดี๋ยวจะรอคิวจองคิว Lumin มาขับกันแบบ1วันเต็มๆกับ2วันเต็มๆแล้วดูว่าคันนี้การใช้งานจริงๆจะเป็นอย่างไรวันนี้เอาแค่พอหอมปากหอมคอครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากฝากติดตามทุกช่องทางของ Checkraka.com นะครับวันนี้กูรูช้างหรืออาช้างไปก่อนแล้วบ๊ายบาย